ชมพู่เหมาอาหารเลี้ยงคนในซอยวันเกิดน้องสายฟ้าและพายุจัดปาร์ตี้ธีมเลโก้ เผลอแป๊บเดียวน้องสายฟ้าและน้องพายุ ลูกชายฝาแฝดของชมพู่อารยากับน็อตวิศรุตก็อายุครบ 6 ขวบเต็มแล้ว และความน่ารักของครอบครัวรังษีสิงห์พิพัฒน์ที่เหมือนเดิมทุกปี ต้องจัดปาร์ตี้วันเกิดให้กับลูกชายค่ะและปีนี้คุณแม่ชมและพ่อน็อตก็ได้จัดปาร์ตี้วันเกิดให้ลูกชายในธีมเลโก้ ทั้งงานเต็มไปด้วยสีสันและเค้กหลายก้อน รวมถึงเพื่อนๆและเด็กๆที่มาร่วมสนุกกันเยอะมาก รวมถึงภาพครอบครัวที่แสนอบอุ่นของแม่ชมและพ่อน็อต และลูกๆสายฟ้าและพายุ และน้องเกลที่เดินเล่นในงาน และแม่ชมก็ได้โพสต์ภาพและคลิปบรรยากาศสุดสนุกให้ดูในอินสตาแกรมด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากงานปาร์ตี้ที่แม่ชมได้จัดที่คอนโดแล้ว ก็ยังได้เห็นความน่ารักของแม่ชมที่เหมาอาหารสตรีทฟู้ดเลี้ยงคนในซอยเหมือนเดิมทุกปีด้วยค่ะ ซึ่งแม่ชมก็ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ พร้อมกับเผยภาพที่น่าประทับใจ ที่มีผู้คนมายืนรอต่อแถวรับอาหารแจกฟรีจำนวนมาก พร้อมกับป้ายไวนิลขนาดใหญ่ birthday ของน้องสายฟ้าและน้องพายุด้วยค่ะ